ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาพบกับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับคัดเน้นๆนะครับวันนี้วันศุกร์นะครับที่ 18 นะครับมิถุนายน 2564 นะครับ วันนี้นะครับอาเหมาก็มีบอลมาฝากอยู่ 2 คู่นะครับนะเป็นบอลยูโรนะครับคู่แรกนะครับ ระหว่างนะครับสวีเดนกับสโลวาเกียนะครับนะเตะเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ แล้วอีกคู่นะครับนะ ระหว่างครับโครเอเชียนะครับสาธารณรัฐเช็กนะครับเตะเวลา 4 ทุ่ม 59 นะครับ ก่อนจะไปนะครับวิเคราะห์2คู่นี้นะครับไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ เมื่อคืนนะครับนะ ให้ต่อไปที่เบลเยียมนะครับที่ราคานะครับครึ่งลูกนะครับผลนะครับเบลเยียมชนะไปครับ 2-1 นะครับ ก็กินเต็มไปนะครับนะ ส่วนอีกคู่นะครับให้เล่น ออสเตรียนะครับลองไปที่ 1 ลูกนะครับนะผลนะครับ เนเธอร์แลนด์นะครับชนะไป 2-0 นะครับก็เสียเต็มกันไปนะครับสำหรับหน้า YouTube นะครับส่วนนะครับ คู่นะครับ เนเธอร์แลนด์กับออสเตรียนะครับที่ อาเหมาให้นะครับนะ มาดูในกลุ่ม VIP ก่อนนะครับ VIP นะครับของอาเหมานะครับให้ไป2ตัวนะครับก็กินเต็มทั้ง2ตัวนะครับนะ คู่แรกนะครับให้อะไรนะครับให้ต่อที่ เนเธอร์แลนด์นะครับแต่ทำไมหน้า YouTube นะครับ ให้ลองล่ะนะครับทำไมให้ ออสเตรียนะครับนะ เพราะตอนนะครับอาเหมาอัดคลิปนะครับอาเหมาบอกนะครับนะอาเหมาอัดประมาณ9โมงหรือ10โมงนะครับนะครับ ราคาแฮนดิแคปหรือราคาน้ำต่างๆครับมันเปลี่ยนแปลงนะครับนะ หลังจากนะครับอัดคลิปเสร็จนะครับ นะอาเหมาก็จะไปเช็คนะครับราคากันอีกทีนะครับหลังจาก6โมงไปแล้วนะครับ หลังจาก6โมงนะครับราคานะครับกลับไหลไปทาง เนเธอร์แลนด์นะครับมากที่สุดนะครับนะ อาเหมาก็เลยให้บอล VIP คู่นี้ไปนะครับนะเห็นไหมครับ ให้เล่นไปที่นะครับเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะครับนะ ชนะ 2-0 นะครับ VIP ก็กินเต็มนะครับแล้วก็อีกคู่ก็เบลเยียมนะครับก็กินเต็มนะครับสำหรับ VIP นะครับนะ คงจะเข้าใจกันนะครับนะครับ อ่ะโอเคครับ มาครับมานะครับวันนี้บอลค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเลยนะครับนะแต่นี้เหมาจะคัดบอลใหญ่ๆมาแล้วกันนะครับนะ อ่ะมาดูคู่แรกกันก่อนนะครับคู่แรกนะครับ สวีเดนกับสโลวาเกียนะครับ นะครับ มาดูครับสถิตินะครับที่เคยเจอกันนะครับ3นัดล่าสุดนะครับ สวีเดนนะครับนะเล่นในบ้านนะครับเสมอ 1-1 นัดนะครับนัดที่2ชนะนะครับ 6-0 เลยนะครับ นัดที่3ไปเยือนเสมอ 0-0 นะครับ มาดูครับสวีเดนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกนะครับไปเยือนเสมอ 0-0 นะครับนัดที่2เล่นในบ้านชนะ 3-1 นะครับ นัดที่3เล่นในบ้านชนะ 2-0 นัดที่4เล่นในบ้านชนะ 1-0 นัดที่5ไปเยือนชนะ 3-0 นะครับนะสวีเดนนะครับ5นัดหลังสุดก็ถือว่าใช้ได้นะครับยังไม่แพ้เลยนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของ นะครับสวีเดนนะครับเกมเหย้านะครับ นัดแรกนะครับเล่นในบ้านนัดแรกนะครับชนะ 3-1 นะครับนัดที่2ชนะ 2-0 นัดที่3ชนะ 1-0 นัดที่4ชนะ 1-0 นัดที่5นะครับก็ชนะ 2-1 ครับนะ ในบ้านนะครับชนะรวดนะครับ มาดูครับ5นัดหลังสุดนะครับของสโลวาเกียนะครับ นัดแรกนะครับสโลวาเกียชนะนะครับ 2-1 นะครับชนะโปแลนด์ไปนะครับ นัดที่2นะครับไปเยือนเสมอ 0-0 นัดที่3นะครับ เสมอกับบัลแกเรียไปครับ 1-1 นะครับนัดที่4นะครับเล่นในบ้านชนะ 2-1 นัดที่5เล่นในบ้านเสมอไปครับ 2-2 นะครับ ดูครับเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ นัดแรกนะครับเสมอ 0-0 นัด2เสมอ 0-0 นัด3แพ้ 2-0 นัด4เสมอ 1-1 นะครับนัดที่5แพ้ 1-0 นะครับ มาดูตารางคะแนนหน่อยครับนะ ตารางคะแนนกลุ่ม E นะครับนะสโลวาเกียนะแข่ง1นัดนะครับเก็บไปได้นะครับ เก็บไปนะครับ3แต้มนะครับนะชนะ1นัดนะครับส่วน สวีเดนนะครับแข่งไป1นัดนะครับ เสมอไป1นะครับมีแค่1คะแนนเท่านั้นนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปวันนี้นะครับ เลทแรกครับเปิดมาครับที่ครึ่งควบลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านที่ 1.06 นะครับนะส่วนที่อยู่ที่ 0.84 นะครับนะ เลทที่2นะครับราคาไหลลงนะครับเหลือครึ่งลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านที่ 0.92 ครับอันนี้ไหลลงครับนะส่วนทีมเยือนครับอยู่ที่ 0.98 นะครับไหลขึ้นนะครับนะ เลทราคาโอเวอร์นะครับเลทแรก2ลูกควบ2ลูกครึ่งทั้งเลทแรกแล้วก็ เลทที่2นะครับนะถือว่าทั้งเลทแล้วเลทแรกเลทที่2ถือว่าราคานะครับโอเวอร์ยังน้อยไปหน่อยนะครับนะ ถ้าดูจากสถิติต่างๆนะครับนะ แล้ววันนี้นะครับเตะนะครับสนามกลางด้วยนะครับนะ อาเหมาก็มองจากราคาน้ำนะครับว่า ครับ วันนี้ขอเชียร์นะครับทีมเยือนนะครับนะคู่แรกนะครับ เล่นสโลวาเกียนะครับ ลองไปที่ราคา ครึ่งลูกนะครับนะ มาดูคู่ที่2ต่อคู่ที่2ครับโครเอเชียกับสาธารณเช็กนะครับ ดูสถิตินะครับนะ ที่เจอกันนะครับ2นัดล่าสุดนะครับ โครเอเชียนะครับเสมอกับ สาธารณเช็กไปนะครับ 2-2 นะครับ นัดที่2นะโครเอเชียนะครับเล่นในบ้านนะครับชนะ 4-2 นะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับ ขอโครเอเชียนะครับนัดแรกนะครับไปเยือนนะครับแพ้ 1-0 นัดที่2ไปเยือนแพ้ 1-0 นัดที่3เล่นในบ้านเสมอ 1 นัดที่4นะครับเล่นในบ้านชนะ 3-0 นัดที่5เล่นในบ้านชนะไปครับ 1-0 นะครับ หรือว่าเกมเย่านะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกเสมอ 1-1 นะครับนัดที่2ชนะ 3-0 นัด3ชนะ 1-0 นัด4แพ้ 3-2 นัด5แพ้ 2-1 นะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของสาธารณเช็คนะครับ นัดแรกนะครับไปเยือนนะครับชนะ 2-0 นะครับนัดที่2เล่นในบ้านชนะ 3-1 นัดที่3ไปเยือนแพ้ 4-0 นัดที่4นะครับไปเยือนแพ้ 1-0 นัดที่5เล่นในบ้านเสมอครับ 1-1 นะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ นัดแรกนะครับชนะ 2-0 นัด3นัดแรกนะครับชนะ 2-0 นัด2นะครับ แพ้ 4-0 นัด3แพ้ 1-0 นัด4แพ้ 1-0 นัดที่5แพ้ 1-0 นะครับนะ เกมเยือนก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับมาดูที่ แฮนดิแคปนะครับ วันนี้ก็เตะสนามกลางเหมือนกันนะครับ แฮนดิแคปเปิดมานะครับเรทแรกนะครับครึ่งลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านที่ 1.04 นะครับ ส่วนทีมเยือนที่ 0.84 นะครับ เรทที่2นะครับไหลลงอยู่ที่ปอนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.91 ครับนี่ไหลลงนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับน้ำไหลขึ้นอยู่ที่ 0.99 นะครับเรทราคาโอเวอร์นะครับเรทแรกนะครับ น้อยนะครับเรทที่2ถือว่าโอเคอยู่นะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งทั้งเรทแรกแล้วก็เรทที่2นะครับ ถ้าดูนะครับจากราคาไหลลงนะครับ เหลือปอนะครับ วันนี้นะครับอาเหมาขอเชียร์บอลรองนะครับ2ตัวเลยวันนี้นะครับนะจัดไปนะครับสรุปนะครับ คู่แรกนะครับ นะ ให้ลองไปที่สโลวาเกียนะครับที่ราคา ครึ่งลูกนะครับ คู่ที่2ก็ลองนะครับไปที่สาธารณรัฐเช็กนะครับ ที่ราคา ปอนะครับใครชอบราคาปอก็ปอนะครับใครชอบราคาครึ่งลูกนะครับแต่ เอาเหมามองครับว่าราคาปอราคาครึ่งลูกน้ำมันน้อยไปนะครับเอาลองไปที่ราคาปอแล้วกันนะครับนะ สรุปนะครับให้2ตัวนะครับสำหรับหน้า YouTube นะครับนะ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับต้องเข้าใจกันด้วยครับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็สวดก็ได้นะครับนะอาเหมาไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ใครอยากได้สเต็ปหรือบอล VP ของอาเหมานะครับก็ให้ไปเอาในกลุ่มของอาเหมาเท่านั้นนะครับ สอบถามรายละเอียดที่เข้ากลุ่มก็ ID Line ของอาเหมานะครับ AHMAO99 นะครับรายละเอียดอยู่ด้านล่าง ใต้คลิปนะครับนะก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ ช่องใหม่ของอาเหมากันด้วยนะครับช่องหลักนะครับส่วนใหญ่ของอาเหมาก็จะเป็นนะครับสายบาร์นะครับนะวันนี้อาเหมาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ